ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
จ้อกินอีกแล้ว
อ้าวก็ชนะก็ต้องกินสิครับพี่
เป่ากบทีไรอ่ะเอาชนะทุกทีเลยปากเธอใหญ่
อ้าวโทษปากผมอีก
ชนะตลอดเลย
อ้าวแล้วพี่ทำไงเอา
ฉันว่าเป่าด้วยจมูกดีกว่าไม่เอาเอาคืนมาก่อนเป่าด้วยจมูกพี่ชนะแน่เอาใหม่ใหม่
เป่าด้วยอะไรนะ
ไม่มีใครเขาเล่นกันหรอกเป่าด้วยจมูกแต่พี่จะเล่นตัวนี้ดี
นี่ดันทุรังเนี่ยเขาเรียก
ก็เธอกินฉันหมดเลยเอาคืนไป
ท่านผู้ชมครับ กรุณาคงจะไม่รู้สินะครับว่าลมที่ออกมาจากรูจมูกทั้งสองข้างของเธอนั้นมันไม่เท่ากันหรอกครับพลังเป่ามันไม่มีหรอก <laughs> และนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับลมที่ออกจากรูจมูกของท่านท่านรู้ไหม มันไม่เท่ากันนะตามแรงของลมอะ
Did you
เชื่อหรือไม่ครับว่า รูจมูกของคนส่วนใหญ่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานสลับกันไปมา และถ้าคุณเคยสังเกตด้วยแล้วก็ อาจจะรู้สึกแปลกใจว่าทำไมรูจมูกข้างหนึ่งถึงมีลมหายใจออกโล่งกว่าอีกข้างหนึ่งงั้นลองมาทดสอบกันดูดีกว่าครับ ลองใช้มือบีบหรือปิดจมูกทีละข้าง แล้วหายใจออกดูสิครับทำสลับกันทั้งสองข้าง สังเกตไหมครับว่า รูจมูกข้างหนึ่งจะโล่งและมีลมออกมามากกว่าอีกข้างแล้วอีกสัก สองถึงสาม ชั่วโมงลองทำดูอีกครั้งครับ เชื่อหรือไม่ครับว่ามันก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกข้างหนึ่งแทน โอ้โห มันเกิดแบบนี้ได้ยังไงกันครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เพราะว่าเรามีอาการคัดจมูกหรือว่าภูมิแพ้หรอกนะครับแต่มันเป็นกลไกธรรมชาติที่เรียกว่า nasal cycle ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น อันนี้เราต้องมาเริ่มดูกันที่ปอดของเราก่อนครับปอดของเราต้องการอากาศที่ชื้นและอบอุ่นแม้ว่าอากาศภายนอกจะหนาวเย็นแค่ไหนก็ตาม ซึ่งเราก็ได้เจ้าจมูกเนี่ยแหละครับที่ช่วยควบคุมอัตราการไหลเข้าออกของอากาศและปรับอุณหภูมิของอากาศให้เหมาะสมโดยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายจะส่งเลือดให้มาคั่งอยู่ในเนื้อโพรงของจมูก หลอดเลือดก็จะขยายตัวและพาเอาความร้อนเท่ากับอุณหภูมิของร่างกายมาด้วย อากาศที่หายใจผ่านช่องจมูกจึงอุ่นขึ้นก่อนที่จะลงสู่ปอดต่อไปอย่างไรก็ดี การที่หลอดเลือดขยายตัวเพื่อทำให้อากาศอุ่นขึ้น จะทำให้เยื่อบุในโพรงจมูกพองขึ้น ซึ่งก็สามารถเห็นได้ด้วยตาครับผลที่ตามมาก็คือ มันก็จะทำให้รูจมูกข้างนั้นๆตีบลง แต่ การขยายตัวของหลอดเลือดในจมูกนี้โดยมากจะเกิดขึ้นในช่องจมูกทีละข้างเท่านั้นและมันก็จะสลับกันทำงานเช่นนี้เรื่อยไปทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมง และเราก็เรียกการทำงานสลับไปมาเช่นนี้ว่า nasal cycle นั่นเอง นี่ก็คือเรื่องของจมูกนะครับ คราวนี้รู้แล้วนะครับว่ามันสลับกันทำงานไม่ได้เป็นเรื่องของความผิดปกติของร่างกายนะครับ นอกจากการที่เอาไว้รับรู้กลิ่นปรับอุณหภูมิกรองอากาศ
หน้ามืดนะ
การดมยาดมก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับของจมูกที่เอาไว้ใช้ได้ <laughs> สำหรับ วัยก่อนเกษียณ <laughs> และนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube อีเมลมีจดหมายมา เอ๊ะมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับ
Did you know คุณรู้หรือไม่